สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกรอบดอกไม้นะคะ จากวัสดุที่ใช้แล้ว ใช้แล้ว อันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่ใช้แล้วนะคะ เราจะตัดมาชิ้นนี้จะกว้างประมาณ ยี่สิบหกคูณสามสิบห้า เซนนะคะ วัดข้างละ สองจุดห้า นะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับเว้นเอาไว้ทำกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีฟิวเจอร์บอร์ดอันเล็กๆ อีกอันนึงแปะขึ้นมาทำเป็นกรอบนะ แล้วตรงเนี้ยที่มันสกปรกอ่ะ เราก็จะเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งกระดาษรีไซเคิลเหมือนกันนะคะ เอามาแปะไว้ตรงนี้ อันนี้ที่ให้วัดแค่สองฝั่ง เพราะว่าเราจะได้เอามาวางทาบไว้ได้ ว่าเราจะเว้นไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอากระดาษนี้ทากาว เห็นไหมคะ นี่เอามาวางให้เสมอกันนะ อ่ะ แล้วเราก็ลูบไป มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนี้เดี๋ยวเราจะมีฟิวเจอร์บอร์ดอันเล็กๆนะ เอามาแปะ อันนี้เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ จะตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะ อันนี้กระดาษสำหรับห่อนะคะ เราสามารถเลือกสีที่เราชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะ กระดาษกล่องก็ใช้ได้นะคะ แข็งๆหน่อย คือขนาด สองจุดห้า คูณ ยี่สิบหก เซนนะคะ สองอัน อันนี้จะเป็นขนาด เอ่อ สองจุดห้า คูณ สามสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ห่อเหมือนกันเลย สองชิ้น เดี๋ยวเราเอามาวางเป็นรอยไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววัดทะแยงมุมเนาะเอามาติดกาวนะคะ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดทะแยงมุมแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาพับดอกไม้กันก่อน เราจะวัดกระดาษไซส์ขนาด หกคูณหก เซนนะคะ อย่างนี้ แปด ชิ้น เราจะพับครึ่งตรงนี้นะ แล้วก็พับมาแบบนี้ กระดาษสีแล้วแต่เราชอบนะคะ เอาเป็นสีที่เราอยากได้ พอเราจะได้ทรงนี้เสร็จเราเดี๋ยวเราวาดกลีบมันนะ เอากลีบข้างเนี้ยเข้าไป มันจะจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเกสรกัน เกสรนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด เซนคูณ เจ็ดจุดห้า เซนนะคะ พับครึ่งเข้ามาแบบนี้ แล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง ขี้มันออกก่อนนะ แล้วก็พับกลับอีกด้านนึงนะคะ ม้วนหัวเข้า เรามาทา ทากาวตรงกลางนี้ก่อน แล้วเราก็ ขี้มันออกนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เราสามารถหาแจกันที่เราชอบนะคะ ปริ้นออกมาแล้วก็ตัดนะ แต่ถ้าใครวาดได้ก็วาดนะคะ เราก็จะได้แจกันที่เราตัดออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะวาดกิ่งก้านมันนะคะ วาดแบบจินตนาการของเราเลยนะ ว่าเราจะให้มันกิ่งยื่นไปตรงไหน ต้นไม้เป็นลักษณะยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้ที่เราทำแปะดอกมาแปะมันนะ ตามอันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะวางนะ ตรงนี้หนึ่งดอกนะคะ สามารถนำเอาไปตกแต่งห้องให้ดูน่ารักสวยๆเก๋ๆได้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy DIY ด้วยนะคะ